ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้ สำหรับวันนี้อีกวันหนึ่งคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์นะคะ ให้เราเชื่อแล้วก็มั่นใจวันนี้ก็จะแบ่งปันในถ้อยคำของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่บอกว่าเดินในความถ่อมใจนะคะ ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่ห้าในทำนองเดียวกันพวกท่านที่อ่อนอาวุโสก็จงยอม เชื่อฟังผู้อาวุโสท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกันเพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่เย่อหยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้กำลังบ่งชี้ว่าชีวิตของเราที่รู้จักกับพระเจ้าเราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะถ่อมใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าพระพรนั้นยิ่งใหญ่นะสำหรับคนที่ถ่อมใจต่อพระคำต่อพระเจ้าต่อกันและกันด้วยแล้วก็เมื่อเราถ่อมใจพระเจ้าจะยกชูเราเราต้องเลือกระหว่างความถ่อมใจ กับความเย่อหยิ่งถ้าเราเลือกความถ่อมใจ พระเจ้าก็จะอวยพรเรายกชูเราโปรดปรานเรา ทรงนำเราสอนเราและพระองค์จะสถิตอยู่ท่ามกลางเราด้วยแต่ถ้าเราเย่อหยิ่งพระเจ้านะจะต่อสู้กับคนคนนั้น ถ้าหากเราไม่ได้ยอมจำนนต่อพระเจ้าก็บ่งบอกว่าเราไม่ได้ถ่อมใจต่อพระเจ้า และถ้าหากเราไม่ได้ยอมจำนนต่อพระคำของพระเจ้าเราก็ยังเดินกับพระวิญญาณของพระเจ้าได้ยากเราไม่สามารถที่จะเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่าเดินกับพระเจ้าได้การที่เราถ่อมใจที่แท้จริง นั่นก็คือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระบิดา การทำตามพระคำ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้เกียรติการเคารพการเห็นคุณค่าของพระคำของพระเจ้าและก็การเห็นคุณค่าผู้อื่นถ้าเราเห็นคุณค่าของผู้อื่นเราก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะเหมือนพระคำของพระเจ้าบอกกับเราชัดเจนนะคะว่าให้เรารักพระเจ้าที่หนึ่งสุดจิตสุดใจอันดับที่หนึ่งแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ถ้าเรารักคนอื่นเราก็เท่ากับรักตัวเราเองเรากำลังให้เกียรติตัวเราเอง ตามพระคำของพระเจ้ากล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สาม พระวิญญาณสั่งเราว่าอย่าทำสิ่งใดด้วยแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัว ด้วยการโต้เถียง การต่อสู้กันความเห็นแก่ตัว หรือการกระทำเพื่อจุดจบที่ไร้ค่าความเห็นแก่ตัวหรือการกระทำ ที่เห็นแก่ตัว โต้เถียงต่อสู้ มันเป็นแรงจูงใจ ที่เห็นแก่ตัว มันเป็นการกระทำเพื่อจุดจบที่ไร้ค่า หรือการกระทำด้วยความทะนงและด้วยความเย่อหยิ่งอันว่างเปล่า แต่จงดำเนินชีวิตหรือจงกระทำด้วยวิญญาณแห่งความถ่อมใจที่แท้จริงใจที่นบน้อมก็เป็นใจที่ไม่ถือตัว ไม่หยิ่งถือว่าคนอื่นดีกว่าตนเสมอ เป็นการให้เกียรติ คิดถึงการให้เกียรติคนอื่นมากกว่าการให้เกียรติตนเอง ที่เราทำแบบนี้เพราะเรารู้ว่า พระเจ้าก็จะตอบแทนเราไงคะ ถือว่าการให้เกียรติ ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะให้เกียรติเราด้วย ไม่ต้องคิดว่าเราจะเสียเปรียบ อย่ายกตนขึ้นต่อสู้กับพี่น้องในพระคริสต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงถ่อมใจและยอมอยู่ในโอวาท ความเย่อหยิ่งและการไม่ยอมจำนนเป็นสัญญาณของมารซาตาน ซาตานไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า ภาคภูมิใจในตนเอง และด้วยความหยิ่งยโสนั่นแหละ พระเจ้าทรงขับไล่มารออกจากสถานที่ทรงเกียรติ เราต้องตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตในความถ่อมใจ โดยเฉพาะถ่อมใจกับองค์พระผู้เป็นเจ้า กับคนของพระเจ้า กับซึ่งกันและกัน พี่น้องในพระคริสต์ มันเป็นส่วนหนึ่งของการสำแดงชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในตัวตนของเรา เหมือนลูก ถ้าเราถ่อมใจกับพ่อแม่ไม่ได้ เราก็ถ่อมใจต่อคนทั้งปวง ทั่วบ้านทั่วเมือง เขาก็ยังถือว่าคุณไม่เป็นคนที่ถ่อม หรือเป็นคนไม่ดี เราไม่เรียนรู้ในการให้เกียรติคนที่เลี้ยงเรา คนที่ดูแลเรา ก็เกี่ยวข้องกับจิตสำนึก แล้วก็สามัญสำนึก เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่ถ่อม นี่เป็นเรื่องคุณธรรมขั้นสูง การที่เราไม่ให้เกียรติพระเจ้า มันเป็นเรื่องที่ มันเคยเกิดขึ้นในสวรรค์ ก็คือซาตานไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า และภาคภูมิใจในตัวเอง นี่คือความหยิ่ง ที่มารซาตานนั้นหยิ่งต่อพระเจ้า พระเจ้าก็ขับไล่มารออกจากสถานที่ทรงเกียรติ เราหยิ่งเมื่อไหร่ เรากำลังตกต่ำ เราหยิ่งเมื่อไหร่ เรากำลังถูกขับไล่ออกจากเส้นทางที่ทรงเกียรติ วันนี้เราต้องเช็คดูว่าเราถ่อมใจเดินกับพระเจ้าแค่ไหน เราถ่อมใจทำตามพระคำของพระเจ้าแค่ไหน เราถ่อมใจ ให้เกียรติผู้อื่น ให้คุณค่ากับคนของพระเจ้า หรือพี่น้องในพระคริสต์ได้หรือเปล่า ถ้าเราให้เกียรติได้เรากำลังยอมจำนน ต่อพระคำและพระเจ้าจะยกชูเราขึ้น ในฮีบรูบทที่สิบสามข้อสิบเจ็ดกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังและยอมอยู่ในโอวาทหัวหน้าของท่านจงให้เขาทำงานนี้ด้วยความชื่นใจไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ท่านทั้งหลายเลยการที่เราพูดภาษาแปลกๆได้การที่เราเผยพระวจนะได้การที่เราทำการอัศจรรย์ได้แต่ถ้าเราไม่ถ่อมใจแต่ถ้าเราไม่ยอมเชื่อฟังและถ่อมใจสิ่งเหล่านั้นก็ไร้ผลเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่งพระเจ้าเผชิญกับวิญญาณเย่อหยิ่งมาก่อนวิญญาณเย่อหยิ่งก็คือการไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าต่อถ้อยคำของพระเจ้า ทุกครั้งนะคะพระเจ้าจะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกความเย่อหยิ่งหรือความถ่อมใจ ถ้าเราเลือกความถ่อมใจพระเจ้าก็จะทำตามที่พระองค์ทรงสัญญาก็คือพระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าจะยกชูเราขึ้น นะคะเราจะไม่เอานิสัยของซาตานมาใช้ก็คือหยิ่งต่อพระเจ้า หยิ่งต่อพระคำ ซาตานไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าก็คือไม่ยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระเจ้าภาคภูมิใจในตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะความเย่อหยิ่งอยู่ที่ไหนการถูกทำลายก็อยู่ที่นั่นถ้าพระคำของพระเจ้าได้ตรัสให้เรายอมจำนน ให้เราเชื่อ อย่าไปเลือกความเย่อหยิ่งแต่จงเลือกความถ่อมใจ ถ้าเราไม่ยอมจำนนหรือไม่ถ่อมใจต่อพระคำของพระเจ้า เราก็ไม่สามารถที่จะเดินกับพระวิญญาณของพระเจ้าได้ เพราะการถ่อมใจที่แท้จริงก็คือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า การทำตามพระคำไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามมัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้เกียรติเคารพองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นการเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นการเห็นคุณค่าของผู้อื่นด้วยสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า การเดินในความถ่อมใจเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่จงเอามาใช้ จงรับไว้ จงเชื่อถ้อยคำ ในยากอบบทที่สี่ข้อที่หกก็บอกเราชัดเจนว่าความถ่อมใจนำหน้าเกียรติคนที่ถ่อมใจพระเจ้าจะยกชูขึ้น แต่ถ้าเราเย่อหยิ่งพระเจ้าบอกว่าเราจะถูกเหยียดลงเราจะถูกขับไล่ออกจากที่ทรงเกียรติหรือที่พระเจ้าเตรียมพระพรให้กับเราเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเราการที่เราเดินด้วยความถ่อมใจไม่ได้บอกว่าจะไม่มีรางวัล เป็นการที่เรากำลังเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นก็คือการถูกยกชูขึ้น เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะการที่เราถ่อมใจรับพระวจนะการที่เราถ่อมใจต่อพระเจ้าการที่เราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียเปรียบถ้าพระเจ้าได้ทรงสัญญาอะไรกับเราและเราถ่อมใจตามพระคำของพระเจ้าบอกเราเรารอรับได้เลย มันเกี่ยวข้องกับความฉลาดมันเกี่ยวข้องกับหัวใจที่ดีงามมันเกี่ยวข้องกับหัวใจที่สะอาดสะอ้าน มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อที่จริงใจมันเกี่ยวข้องกับการให้เกียรติพระเจ้ากับการเคารพพระเจ้ากับการเห็นคุณค่าของตัวเองด้วย เมื่อเราเห็นคุณค่าของพระคำเรากำลังถ่อมใจต่อพระเจ้า การถ่อมใจเป็นการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เป็นการชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเรา ยังไงยังไงคนถ่อมใจก็จะต้องถูกยกชูขึ้น คนถ่อมใจไม่ใช่คนถูกกระทำ คนถ่อมใจไม่ใช่คนโง่คนถ่อมใจไม่ใช่คนอ่อนแอคนถ่อมใจไม่ใช่คนถูกเอารัดเอาเปรียบคนถ่อมใจคือคนที่เข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณคนถ่อมใจเป็นคนที่หัวใจที่ดีงามเป็นหัวใจที่สะอาดที่ยำเกรงพระเจ้า เป็นคนที่กล้าที่จะลงทุนกับพระเจ้าแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าจริงๆ ถ้าพระเจ้าสั่งเขาจะไวในการปฏิบัติไวในการที่จะเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า ชีวิตของอับราฮัมเป็นชีวิตที่เดินตามพระดำรัสของพระเจ้าเขาจึงกลายเป็นบิดาแห่งความเชื่อเขาจึงกลายเป็นคนมีชื่อเสียงเท่าทุกวันนี้ แม้ว่าอับราฮัมจะไปอยู่สวรรค์แล้วแต่นะคะชื่อเสียงของท่านก็ยังดังกระฉ่อนอยู่ในโลกใบนี้ที่ถูกจารึกเอาไว้ในถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าให้เราที่จะมีหัวใจที่ถ่อมฟังพระเจ้าได้ทุกเรื่อง ถ่อมใจ ให้พระเจ้าแนะนำสอนเรา เราจะไม่ต่อต้านพระวจนะเราจะฟังพระวจนะเราจะทำตามพระคำของพระเจ้ายอมจำนนต่อแผนการแผนงานของพระเจ้าตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเป็นการที่เราเดินไปกับพระเจ้าได้ ถ้าเราหยิ่งเดินไปกับพระเจ้าไม่ได้ แต่ถ้าเราถ่อมใจแม้ว่าเราเจอความยากลำบากพระเจ้าจะฉุดมือเรา พระเจ้าจะอุ้มเรานะฉันประทับใจพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งที่บอกว่าแม้นเจ้าแก่ง่อมพระเจ้าก็จะอุ้มเราเพราะว่าเราเดินไม่ไหวไงคะพระเจ้าจะอุ้มเราจนถึงที่สุดการที่พระเจ้าอุ้มเราเนี่ยมันสุดยอด ก็ดีกว่ามารอุ้ม พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักเรา อย่าเข้าใจพระเจ้าผิดว่าพระเจ้าต้องการกดดันเราพระเจ้าต้องการควบคุมเราพระเจ้ากดดันให้เราต่ำไม่ พระเจ้าอยากจะอวยพรเราพระเจ้าอยากจะยกชูเรา ว่าเราเป็นคนที่ไว้วางใจแล้วก็ถ่อมใจเคารพให้เกียรติพระเจ้าเสมอสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมเป็นชีวิตที่ดีงามเป็นชีวิตที่เป็นเลิศเป็นชีวิตมีหัวใจเป็นเลิศเมื่อเราพบคนที่ถ่อมใจ พบคนที่ไม่ถือตัวไม่เย่อหยิ่ง และเป็นคนที่ไวในการปฏิบัติตามพระคำ ถ่อมใจอย่างฉับพลันเมื่อได้ยินสิ่งที่พระเจ้าตรัส แล้วเราจะประหลาดใจถึงพระพรที่ รอเราอยู่หรือพระพรที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่พระพรแบบเล็กๆน้อยๆแต่เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะให้เรา เราจะได้รับการถ่อมใจนำการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น นะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามนุษย์มองไม่เห็นแต่พระเจ้าเห็น พระเจ้าจะเลื่อนขั้นพระเจ้าจะยกชูท่านขึ้นพระคำได้กล่าวนะคะบอกว่าพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่เย่อหยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ซึ่งทำให้ได้รับเกียรติ การเพิ่มพูนการขยายขอบเขตและความก้าวหน้า นี่คือการถ่อมใจต่อพระคำนี่คือการถ่อมใจเดินไปกับพระเจ้า หัวใจของเราจะเป็นหัวใจที่สะอาด เป็นหัวใจที่ดีงามดีเลิศต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนอ่อนแอเมื่อเราถ่อมใจ แต่เราเป็นคนที่เข้มแข็งข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงเตือนเราสอนเราที่จะไม่ให้เราเย่อหยิ่งต่อแผนการของพระเจ้าต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้มาทำลายเราพระเจ้ามามีแต่ให้สิ่งดีที่จะไหลเข้ามาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินไปกับพระเจ้าเราถ่อมใจยอมจำนนต่อแผนการแผนงานของพระเจ้าถ่อมใจเรียนพระคำแล้วก็รู้จักพระคำแล้วก็ไวในการปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระเจ้านั่นคือเส้นทางแห่งความถ่อมใจการให้เกียรติพระเจ้าเป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและเมื่อเราทำเรากำลังให้เกียรติตัวเองให้เกียรติคนอื่นด้วยพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งคนที่ถ่อมใจลง พระเจ้าจะไม่มีวันต่อสู้กับคนที่ถ่อมใจหรือต่อต้านในชีวิตของพวกเขาแต่พระองค์จะเข้ามาสนับสนุนการงานชีวิตอวยพรเขาอีกต่างหากวันนี้ขอให้เราที่จะมั่นอกมั่นใจว่าเมื่อพระคำของพระเจ้าเตือนเราสอนเราให้ถ่อมใจจงถ่อมใจลงไม่ว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรคิดอะไรพูดอะไรสถานการณ์รอบเมืองรอบด้านจะมีปัญหามากมายแต่เราก็จะฟังพระคำของพระเจ้าถ่อมใจ เดินไปกับพระเจ้าแต่ละวี่แต่ละวันเราจะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างดียอดเยี่ยมและเมื่อเราถ่อมใจโอ้พระองค์จะข้าให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าจะให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่นเราจะมีใจสุภาพเราจะมีใจถ่อมเราจะเป็นผู้ที่สำแดงความรักของพระคริสต์ในชีวิตของเราเรื่อยไปเราขอบพระคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะคะ ขอพระเจ้าปกป้อง
เจ้าอวยพรนะคะ
ชาโลมชาโล
นะคะ